สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะงวดที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรไว้บ้างนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์พงศกรให้ ห้าแปดสองสี่สามศูนย์เก้า นะคะเลขที่ออกคือ ห้าเจ็ดสองหนึ่ง นะคะ หลุดนะคะรอบที่แล้วนะคะ
รอบที่แล้วหลุดนะครับอ่าหลุดบ้างมันเรื่องธรรมดานะครับก็ดูกันไปมีเข้ามีหลุดแต่เข้ามากกว่าหลุดแน่นอนนะครับเพราะอาจารย์พยายามเต็มที่นะครับก็ทำอย่างสุดความสามารถนะครับก็เพื่อหวังให้ทุกท่าน
ค่ะ จ้ะ
ได้เฮงปังดังรวยกันนะครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันก่อนว่ารอบนี้อาจารย์พงศกรจะให้เลขอะไรกันบ้าง
เลขที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับคือเลขลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ รอบนี้ตรงกับวันจันทร์ขึ้นห้าค่ำเดือนแปดนะครับปีฉลูอ่ามาดูกันว่ารอบนี้อาจารย์ให้เลขอะไรบ้างนะครับคำนวณแล้วรอบนี้อาจารย์คำนวณมีทั้งหมดเจ็ดตัว บอกก่อนเลยรอบนี้อาจารย์ ปรับปรุงสูตรใหม่ นะครับจะไม่ใช้สูตรเดิมปรับนิดหน่อยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยยิ่งขึ้นครับ นะครับสังเกตดูรอบนี้อาจารย์คำนวณจากดวงดาวแล้วนะครับเห็นดาวสวยๆหลายตัวอยู่ทีเดียวนะครับมีห้ามีเจ็ดมีสี่มีสามมีศูนย์มีหนึ่งและมีแปดนะครับทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับเหมือนเดิมเราจะเอาทุกตัวเข้ามาจับคู่กันก่อนนะครับวิธีง่ายๆที่สุดแบบ basic basic ก็คือจับคู่เริ่มจากหนึ่ง หนึ่ง ห้าหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดแล้วหนึ่ง สี่นะครับแล้วก็เอาเลขห้ามาจับห้า สาม ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า สี่แล้วก็สามมาจับสาม แปด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สี่นะครับเอาแปดมาจับแปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่เอาสี่มาจับสี่ ศูนย์ สี่ เจ็ดเอาศูนย์มาจับก็คือศูนย์ เจ็ดนะครับรอบนี้จับมาอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอาจารย์ปรับปรุงคำนวณตัวเลขดึงออกมานะครับเพราะต่อไปนี้นี่เป็นสูตรใหม่ฟังดีๆนะครับบางงวดจะเหลือห้าตัวบางงวดจะหกตัวแล้วบางรอบจะได้เจ็ดตัวนะครับแล้วแต่แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับจะไม่ใช่เจ็ดตัวคงที่นะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วได้อย่างนี้ เรามาดูที่ดาวเสาร์ก่อนนะครับดาวเสาร์มันมาบ่อยเหลือเกินนะครับทั้ง สลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเลขลาวพัฒนา จะเป็นว่าลาวตัวอื่นหรือตัวอื่นเหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้ตั้งแต่งวดยี่สิบแปดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดไว้ใน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เอ้ยงวดที่หนึ่งกรกฎาคมที่ดาวเสาร์เริ่มเคลื่อนย้ายแล้วนะครับดาวเสาร์ตอนนี้คุณภาพเนี่ยกลายเป็นนิดแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านะหน้านั้นอ่ะเป็นดาวมหาจักรนะครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ บุกบ่าฝ่าฟันพันโฉงเฉงนะครับ ขึ้นมาทุกงวดเลยนะถ้าดูจากรัฐบาลไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็มาสักติดๆกัน ห้าหกงวด
หลายงวด
อืมตอนนี้เริ่มหล่นมาอยู่ในสองตัวแล้วนะครับแล้วก็งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยอาจารย์ก็เชื่อมั่นว่า ดาวเสาร์หรือเลขเจ็ดจะไม่มาแล้วจะไม่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปครับงั้นแสดงว่าดาวเสาร์เคลื่อนย้ายแล้วคุณภาพดาวเริ่มเปลี่ยนไปนะครับแต่อาจารย์ให้อ่ะ ทำไมอาจารย์มีมีครับเพราะอาจารย์คำนวณแล้วเนี่ยมันมาตามสูตรอาจารย์ก็ดึงขึ้นมาก่อนนะครับอ่าเป็นยังไงเล่า นะครับก็จากเจ็ดตัวตัวนี้คุณจะตัดทิ้งก็เรื่องของคุณแต่อาจารย์ให้ไว้แล้วอ้าวนะครับเพราะมันเป็นนิดนะเปอร์เซ็นต์ที่ได้ที่จะมาแบบเต็มกำลังเริ่มเบานะครับ เมื่อเห็นดาวเสาร์ เมื่อเห็นเป็นดาวเสาร์อย่างนี้แล้วนะครับดาวที่มันส่งผลเด่นๆในทั้งหมดนี้ที่อาจารย์จับคู่ไว้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ดูแล้วเนี่ยมีอยู่สองตัวที่สวยๆนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับรอบนี้เป็นสูตรใหม่การคำนวณดาวเด่นด้วยการคัดกรองในดาวเด่นก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะไม่เหมือนทุกสูตรเดิมนะครับให้ค่อยๆดูกันไปนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับคบกันนานๆรักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับเหมือนสายันสัญญาพี่เป้าของเรานะครับอ่าพี่เป้านอนสะดุ้งแล้วครับ <laughs> ก็โอเค ดาวสองดวงในรอบนี้ที่อาจารย์เห็นสวยๆนะมีอยู่สองดวงได้แก่เลข ดาวพฤหัสครับแล้วก็ดาวราหูนั่นก็คือเลข
ห้า
และเลข
แปดค่ะ
ใช่ครับมีทั้งห้าและแปดนะครับห้ากับแปดตัวนี้อาจารย์ฟันธงว่าต้องมาแค่เพียงตัวเดียว นะครับมาได้หนึ่งตัวก็ถ้าห้ามาสมมติคุณชอบห้าจับห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ดคุณจะจับห้า แปดด้วยก็ได้เพราะกันเล็กน้อยอ่าเรียกว่ากันกันเผื่อไว้นะครับถ้าแปดถ้าคุณตกคุณชอบแปดก็แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เจ็ดและแปด สี่ แปด ห้าเล็กน้อยนะครับเท่านี้แหละครับอาจารย์มั่นใจเสียเหลือเกินนะครับทิศทางของดาวที่จะมาในรอบนี้นะครับอาจารย์ว่าเป็นดาวเหนือ นะทิศเหนือนะครับไม่ได้ทิศใต้แน่นอนค่อนข้างจะมั่นใจแต่ก็ซื้อไว้นะครับเพราะอาจารย์จะสรุปไว้ให้ ง่ายๆแต่ว่าอย่าเชื่ออาจารย์มากนักนะครับเพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเช่น ผู้จัดการแบงค์
ค่ะ
มาดูดวงอาจารย์ปีที่แล้วมาดูไปแก้ดวงไปเป็นไง ถูกหวยได้ทุกงวด
เขาบอกว่าปังทั้งปี
เออเขาบอกว่าปังทั้งปีเห็นไหม
แล้วการมีโชคลาภของเขาไม่ได้ยากเลย เข้ามาดู อาจารย์บอกว่าให้เลขเด่นสองตัว ชอบตัวไหนเขาก็เลือกตัวนั้น แล้วก็ไปที่แผงลอตเตอรี่ เขาบอกว่าชอบเอาเลขเนี้ย แม่ค้าก็จับให้อีกตัวหนึ่ง
ถูก
อ่า อันเนี้ย
ถูกเอาซะงั้นเล่นไม่เป็น
อ่าเอาง่ายๆ
ซื้อลอตเตอรี่ถูกได้ทุกงวด
ง่ายๆ
ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะด้วย
ถ้าคนมีโชคเนี่ยอะไรก็มาขวางไม่ได้
ใช่เห็นหรือยังครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่ จะจะมองเห็นตัวเลขที่ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่บุญของคุณด้วยนะครับเมื่อคุณ เมื่อบุญคุณมีอะไรก็ห้ามไม่อยู่นะครับอ่าอาจารย์อาจจะบอกไม่ถูกแต่คุณซื้อถูกได้ เพราะดวงคุณมีถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าถ้าคุณดวงคุณไม่มีอาจารย์บอกถูกคุณก็ซื้อไม่ถูกอยู่ดี
<laughs>
<laughs> อ่ามันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มาดูอาจารย์อาจารย์อยากให้ตั้งสตินะครับมาดูของอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่แบบโอ้โหจะอะไรมากมายทุกอย่างต้องมีวิจารณญาณนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับอย่าเพิ่งผีผามคำว่าโชคลาภแปลว่าฟุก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 นี่แปลว่าไงครับอาจารย์ก้อย
ก็ได้ได้มาง่ายๆ
อารมณ์
ได้เป็นครั้งเป็นคราว ฟลุก
จะได้เป็นอาชีพได้ไหม
ๆ ไม่ได้
ไม่ใช่หรอกดวงแต่ละคนไม่ได้มี ไม่ได้มีคนที่แบบจะได้มาเป็นอาชีพมีหนึ่งในร้อยเท่านั้นแหละนะครับถ้าไม่โอเวอร์เกินจริงว่าโอ้โหฉันอย่างนั้นนี่ถ้าไม่ต้มกันนะครับก็จะประมาณอย่างนั้นนะถ้าพูดให้ต้มกันโอ้ฉันรวยเพราะ ลอตเตอรี่อ่าฉันรวยเพราะเล่นอย่างนี้ ไม่ความเป็นจริงถ้าพูดตรงๆนะมันไม่ใช่หรอก ไปหลอกกันเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างเนี่ยถ้าจะโชคลาภอาจารย์พูดแบบตรงๆก็คือต้องสองมือแรงทำนะครับรู้จักมีมากใช้น้อยเหลือแน่นอน ตั้งสติให้ดี ทุกคนรวยได้ทุกคนนะครับตั้งใจเย็นๆอ่าต้องมีสติด้วย
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ ฝากรายชื่อเข้ามาร่วมพิธีกับงานพระราหูนะคะ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อตอนเช้านี้อาจารย์พงศกรได้บวงสรวงพระราหูกลางราศีนะคะ ก็ไลฟ์สดไปนะคะ ในช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์ค่ะ ท่านใดอยากติดตามชมก็กลับไปดูเทปย้อนหลังได้นะคะ สำคัญเลยทีเดียวไม่ควรพลาดนะคะกับเลขประทัด อืม อาจจะนำโชคให้แก่ทุกๆท่านได้นะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกๆท่านค่ะ
แต่พิธีที่ผ่านมา พิธีบวงสรวงบูชาพระราหูกลางราศีเนี่ยเป็นการถ่ายทอดสดใช่ไหมครับอาจารย์ก้อยเนื่องจากการถ่ายทอดสดเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ให้คนมาที่ในพิธี
ค่ะ
มามาเฉพาะคนที่มาช่วยงาน จัดของ
เป็นการฝากรายชื่อ
อ่าส่วนมากก็ให้ไปจัดฝากรายชื่อแล้วก็ดูออนไลน์กันนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นการเขาเรียกว่าพื้นที่หรือมุมแสงอาจจะไม่ค่อยสวยนักนะครับก็เพราะว่าเราทำพิธีกันกลางแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีส่วนในที่สว่างกับที่มืดทำให้ภาพบางทีในการไลฟ์สดเนี่ย
ค่ะ
จังหวะแดดวูบวาบไปวูบวาบมาสีก็แสงก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะถ่ายทอดสดเลยอืมนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ในแสงแดดที่เสมอกันนะครับก็บางทีก็เสียงหายบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ก็ก็อย่าอย่าเคืองกันไปนะครับก็ผิดพลาดกันได้ในการถ่ายทอดสดนะครับ
ค่ะ
ดีกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วไม่มีรูปเลย
ค่ะ
<laughs> พระราหูย้ายราศีให้น้องนุช <laughs> รูปหมดท่าเลยเลยไม่มีรูปลงเลยนะครับรอบที่แล้วรอบนี้ดีไปไลฟ์สดนะครับอ่าแล้วก็อนุโมทนากันไปบุญใหญ่ทุกครั้งเวลาอาจารย์ทำพิธีบวงสรวงต่างๆจะใช้บุญนำนะครับเพราะว่าเทวดาทุกท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชอบบุญ ทำไมถึงชอบไหนลองว่าว่ามาสิ
ก็เอาบุญนำทางอ่ะ เอาบุญไปให้ท่านน่ะ
เพราะท่านรู้
เพราะท่าน ท่าน ท่านเองก็ไม่ได้สามารถสร้างบุญตรงนี้ได้
ใช่ครับก็ต้อง
เพราะเราเป็นมนุษย์เราทำได้ค่ะ
ใช่ครับอ่าจำไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่ามัวแต่รีรอวาสนาวาสนาคือของเก่าที่เราทำมาแล้วคุณจะทราบได้ไงว่าคุณทำอะไรมาเยอะ
อืม
อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมคนนั้นเขาได้อย่างนี้คุณไม่ไปย้อนดูอดีตก็คุณไม่รู้ว่าอดีตเขาทำอะไรกันมานะครับกว่าจะมาส่งถึงชาตินี้เราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นแล้วในพระไตรปิฎกกล่าวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ในชาตินี้เป็นผลจากอดีตชาติที่คุณทำมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี
ค่ะ
แล้วมีใครรู้ไหมอดีตไม่รู้ บอกเลยไม่รู้ไม่รู้ทำไงครับเราก็ต้องเร่งทำบุญสิครับนะครับอาจารย์มาบอกช่องทางสักขนาดนี้แล้วว่าเทวดาท่านชอบบุญทุกครั้งที่อาจารย์ทำพิธีจะรับรู้ได้เลยว่าท่านชอบมากอย่างเช่นเมื่อตอนเบิกทรัพย์พญานาคใช่ไหมครับน้องนุชไปหรือเปล่า ไปฮะจะพิธีบวงสรวงอาจารย์ร้องไห้ใช่ไหม คืออาจารย์สะอื้นจะบอกร้องไห้มันก็ไม่ใช่เพราะว่าที่สิ่งที่สะอื้นเนี่ยเพราะว่าพญานาคท่านมาสื่ออาจารย์ขอบคุณ ดีใจลูกหลานมากันให้เต็มที่
ยินดีปิติเราสัมผัสได้
ปิติ อืมนะครับเพราะรอบที่แล้วเราเราบุญเยอะอยู่นะครับนะก็ต้องบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์ใช้บุญนำหน้านะครับวาสนาของแต่ละคนเราต้องรู้จักทำบุญใส่ตัว นะครับอาจารย์ขอฝากไว้เรื่องบุญไว้นิดนึงเพื่อทุกท่านจะได้เฮงปังดังรวย อ่าเมื่อถึงจังหวะดวงคุณมีไม่ต้องร้องขอใครทั้งนั้นเลยฝันดีฝันเด่นเสียงแว่วมาโอ้ มองอะไรก็ซื้อถูกไปหมดนะครับเหมือนท่านผู้จัดการนั่นเอง
ค่ะท้ายนี้นะคะเราสองคนก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะมีโชคกันทั่วหน้าเลยค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ